โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม วันนี้ก็
มาเล่น
จะมารีวิว
อะไรอ่ะ
skin นะผมเป็น skin forward เป็น skin forward skin นี้เป็น skin จากลูกแก้ว COA ห้า นะครับผม skin skin กองหน้าแสงนีออนนะผม อ่าแสงนีออน
ห้าคนแล้วใครจะเป็นใคร
ไม่รู้
น่าจะรู้ๆกันอยู่
เขาพิเศษ skin นี้ก็คือจะมีแท็ก COA นะผม เป็นแท็ก COA เสร็จแล้วไอ้ skin เนี่ยมันตอนอยู่ที่มืดมันก็จะมีแสงตรงนี้ด้วยนะไอ้ตรงหลอดเห็นป่ะไปหลอดมันมีแสงแสงอ่ะเออ
อ๋อหลอดไฟนีออน
เออเป็นแสงแสง
ที่เอาไว้ติดตามบ้าน
เออแบบว่าวันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
แต่
คน
ไม่กูเล่นเด็กนี่ซื้อโคตรมันเลยวาดวาด
บอกเลย โคตรระยำ
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล
จะแค่ไม่กี่คนอ่ะ
้ ว
มันจะมีแค่ไม่กี่คนฉันบอกแค่นี้แหละ
มันจะมี พอเลิก
ได้หนึ่งนั้นได้หนึ่งในนั้นไม่ใช่ฉันกับโปโล
ส่วนใหญ่คนที่ระยำเนี่ยก็ไม่ใช่ฉันเหมือนกันมิวรู้
หรอ อันนั้นไม่ใช่
ก็ฉันไม่ใช่ไงก็ฉันพูดอยู่ว่าฉันไม่ใช่
มันเม มึงนี่น่าสุดเลย
ไม่เมลินเมลินล่ะ
สีไม่ใช่สี สีอะไรล่ะ ตัวอะไรวะสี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 
ว่าแต่
โอเค อ๋อเมลินตกห้องวี
สีอะไรอ๋อสี
เมลิน
โอมันลีไม่สีสีตัวอะไรกูอยากรู้
เมลิน
สีผมว่า
เมลินตกห้องวีเมื่อกี้
เอาเนี่ย
สี่
มาดอก
งานเกชาตกนะ
โอเคต่อไปค่ะ
ตกไปแล้วหนึ่ง อี เอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เมลินรู้ว่า
อีสัตว์
เครื่องเดียวกัน
มาเลยตรงนี้เนี่ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ปริศนา
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเมลินรู้ว่าไม่ควรปั่นเครื่องเดียวกัน
ฉันฉันอยู่แถวนี้แหละถ้าสมมติแกล้มฉันก็ฉันก็ลงมาชนได้อะ
พยายามวนๆอยู่แถวนี้นะ
อะไรวะ
งานเข้ากูแล้ว
มีได้กำไรไหม
ไว้ก่อนงานเข้ากูแล้ว
ได้ไหมได้กำไรป่ะ
เขาบอกว่า
นั่น
พี่จะไปขายก็ขายได้แต่ว่า ไว้รอหุ้นขึ้นก็ดีกว่าแต่ก็ขายแบ่งขายไปแต่
ใครใครเป็น hunter อะ
อ๋อมันไม่ได้ขายทั้งหมด
โปโล
นะ
นะ
เราก็บอกแล้วอย่าเล่น
ไม่โดน ว่าแล้ว
เพิ่งรู้ว่ามันกดวิ่งระหว่างอุ้มได้
เออ
ใช่มัน
เจออะไรที่ไม่ใช่
เพราะฉันไม่เคยทำฉันไม่ฉันไม่รู้
ไปทำนะ
ไม่ใช่
ไปปั่นไป
ไม่ตอบ เอาไม่เอา
เฮ้ย
โอ้ยค่าส่งยี่สิบห้าบาท
เอาไม่เอาเอาเอาสิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
support กันอลังการเวอร์
เล่นเกมอยู่
จะตีวะเมลินปั่นยาวๆเลยนะ
เดี๋ยวว่านมาเดี๋ยวว่าน
เล่นปั่นยาวๆเลยครับเป็นฝัง
ว่าอ๋อ
ลินปั่นไปจนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
มาตั้งนานแล้ว
นี่อะไร
โอเคมันพังแล้ว
มันจะต่อก็รีบๆทำ
นี่อะไร
ไม่รู้
เดินมาแบบแกล้ง
อ๋อเอ้ยนี่โน้ตแพดอันนี้ดีโอ้ยทำไมเขาให้เยอะจัง
นั่น
โอเค
มีกับแก้วอีกแล้ว
หนึ่ง
แก้วเคแบงค์ได้ตลอดเลย
ตลอดชนเด้อ
ปีแล้วแก้วใหญ่มาก
เขาเป็นที่พิเศษในเซ็ต
ๆเออ
เขาให้แค่วันที่
ไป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 
ไหนได้มั้ง
ไปทางนู้นไม่ไม้ดิ
เนี่ยแก้วสวยอ่ะ
ว้ายโดน
แก้วมันสวยปีแล้วก็แก้วสวยแต่เราใช้ไม่ฟัง
ไอ้คนไม่ได้
ไปละไปละ
แก้วสวยมากเอาไว้ไหนอ่ะ
อันไหนมีมี อันไหนใช้ก็เอาไว้ใช้อันไหนไม่ใช้ลบ
เอ๊ะ น่ะ
ลบ
บู
แต่สมุดก็เยอะนี่อยู่ชิ้นเลย
<laughs> อันนี้พูดละ อันนี้ไม่เกี่ยวละ
ปีนี้สวยอยู่ สวยอยู่นะเนี่ย
บล็อกไอ้ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เออ
พอแล้ว
ปั่นไปปั่นไป
นี่คือเป็นคือของที่
ตอนนี้มันก็เล่นเกมแบบว่า
ไม่มี
เพื่อน
เล็ก
เอ๊ะโอ้โห
อันรูปผสม
อันนี้ไม่ได้
แล้วอันไหนก็ให้ทหารไปอันหนึ่งกินกับม้วนยาว
น้องยาวลูกใคร
อ่ะเขาไม่ได้ชนเขาชนเกชา
อันนั้นรูป ของเดิมในรูปในหลวงใช่ไหม
ใช่เนี่ยปีที่แล้วนี่ก็ของเคแบงค์ถ้าจำไม่ผิด
นะ
มีปะ
อืม
เนี่ยก็มีมีเนี่ย
ฮิวฮิวไปฮิวไปฮิวไป
หัวคุยไปอยู่
อันนี้
ไปเลย
เนี่ยดีอันนี้ดีเป็นโน้ตแพด
กำลังจะถามว่าทำไมไม่ทิ้งเข้าโรงพยาบาลทำไม
นี่วันตั้ง
อ่า
ก็ส่งแบบแกล้ง
อ่า
เอออันนี้เล็กดี ตัวใหญ่ด้วยเป็นสีแข็งมาก
อะไรกูจะมองหน้าเลย
เออ
ดี
ชอบชอบ
ไม่
อันนี้ก็ไปให้ทหารใช้
ไปมันก็คานให้เขาใกล้กำใกล้ใกล้กำแพงสิ
ไม่จะเป็น
หาทำจุดระวังวิว
นี่ของเอขอของนี่ไปไว้โต๊ะที่ทำงาน
เงินจะเข้าวันที่สิบสองเพราะนั้นวันที่สิบก็ต้องจ่าย
ๆเออ
นี่ลงไป
แบงค์
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 
เคแบงค์
อ๋อ
ฉันเชื่อนะแต่เป็นใหม่ใหม่
สี่กว่าบาท เลยต้องให้ฉันก่อนแล้วเดี๋ยวฉันโอนให้เธอ
เมลินไม่ต้องวิ่งตามเมลิน
ของเธอสามหมื่น
ไม่รีไม่ต้องทำมาปั่นมาปั่นมาปั่น
นี่อันหนึ่ง
มาปั่นเถอะเมลินไม่ปั่นเลยเมลินปั่นเลยเมลินแยกเลย
หมื่นสองหมื่น
เออ
ที่
โอ้
หลายรอบแล้ว
ไปถู
เออเออชอบว่ะเหมาะกับคนแก่มากเลยชอบเคแบงค์
ป้อมนึงนี่เยอะ
อันนี้เดี๋ยวส่งไปให้ทหาร
เครียดแล้วเครียด
เข้ามุมแล้วนะ
เครียด
โต๊ะ
อุ้ยอุ้ย เนี่ยหมดแล้ว
อันนี้ส่งให้ทหารไป
เอาเคแบงค์ไว้เนี่ย
เมลินเมลินเมลิน
แนะนำว่า
เมลินเมลินออกมาหน่อยออกมาหน่อย
เคแบงค์ของดีเก็บไว้ก่อน
เออโอเค
เอาไปไว้
มาแหละ
มึงมาเอาลงห้องวีนะ
เอา
ด่วน
แล้วอย่างนี้ข่อยจะชนะยังไง
ฮิวด่วน
สัตหีบบ้านพี่
ขออนุญาตฮิวก่อนเดี๋ยวแบตหมด
คือต้องตั้งโต๊ะแขวนไม่มีให้วิธีแขวน
พากูพาเซฟเดอร์เด้
งั้นอันแขวนที่ก็ต้องให้ทหารไป
ดิฉันกูต้องทำแล้ว
ว้าย
กราบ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 
หนีถอยไม่รีลงไปไม่ลิน ไม่ลินไม่ลิน ไม่ลิน
ลินลิน
หาไปแขวนไปแล้วก็
ลินลินไปปั่นเลยของ
ลินไปลินไป
ยาวนี่เดี๋ยวไปสัตหีบ
เดี๋ยวก่อนน้องถามเรื่องงานอยู่เป็น
ฉันไม่ปั่นนะฉันหาเครื่องปั่นอ่ะ
ยังไม่ได้
ไปไป
คอนเซ็ปต์เดนรอลงมาด้วย
รู้ค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้
เดี๋ยวขอแยกปั่นก่อน ตอนนี้แยกปั่นแล้ว
บอกไปไม่มุม
ฮะ
อย่างนี้ได้ไหม
โอรู้ยังจำได้ป้าอีอีนั่นน่ะโอรู้ยังจำอียูสุได้ไหมที่มึงบอกตายแล้วมึงตายง่าย
กูไม่เล่นนะเว้ย
จำไม่ได้
ตรงนี้เหลือไม้ปะวะถ้าเหลือจะได้เล่นต่อ
ยังเหลืออยู่
มิมิกไม่
หาไม้ก่อน โอเค
ปั่น
อ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
โอเค เรียบร้อย
กูเข้าได้ป่ะ ตานเร็วได้ไง
เฮ้ย เมลินออก เมลินออก ออก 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 ลินออก ลินออก ลินออกจากเครื่อง
ปั่นแบบแกล้งๆไม่ได้หรอก
มันด้วยแหละ
โอเค กลับเครื่องได้ กลับเครื่อง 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 กลับ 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 กลับ
กลับเลยก็ได้นะเพราะว่า
กลับ กลับ
อะไร
มันไล่
เลยกลับเลย
ปุ่มเหมือนไปกด ผีเสื้อให้เฉย
มันไล่ประเด็น
กลับเครื่องเมื่อกี้เลย กูไปปั่นเลย
ปั่นต่อยาวๆเลยก็ได้นะ ทางไล่มันได้ไหม
ฮะ
อ่ะโดนได้ไงวะมึง
โดนโดนโดนถ้าหันอ้อม
โอเค
เดี๋ยวต่อไปช่วยนะติดต่อปั่นต่อไป
อืม
อันนี้ต้องอัดคลิปอยู่ปะ
อัดอยู่
ต่อมึงมามา
เมลินมาเครื่องข้างหลังเห็นไหม ข้างที่เมลินหันหันหลังมาแล้วมันมีเครื่องตรงนั้นเห็นไหม
ใช่ไปปั่นเครื่องนั้นไปต่อวิ่งไปช่วยเลย
เม
โอโลบอกคุยอะไร
เมลินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอีกอันนึงไอ้ตรงนั้นอะเห็นไหม
อันนี้เสมอแหละ
ข้างหลัง
นั่นแหละเออตรงนั้นแหละ
ลินเครื่องเครื่องเออนั่นแหละเครื่องตอนนั้นแหละ
เออพอดีเขาเป็นผู้เล่นใหม่เราต้องเราต้องบอกเขาหน่อยเขาจริงไม่รู้เรื่อง
โอ้โหเลยเฟกเลยเฟกอะ
อ้าว
ลิน
รีบ
อะทำไม
รีบ จะปั่นให้เสร็จทำไม
ปิดไปก่อนแล้วกัน
เอออย่าปั่นให้เสร็จเดี๋ยว
ตกใจ
สวยละ อย่า
ปริศนาสุดบอกเลย
อย่า
งานเข้าต่อแล้วเนี่ยตอนนี้แพ้แน่เลย
อืม
เออ
มันไม่ควรแพ้
ไปหาไปไม่มีคน
ตาย
อาชีพเข้าบ้านหลังเขาเลยไป
เห็นด้วย
ว้ามาดักอะ
มา teleport มาประตูโดมนะ
โอเคมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันต้อง ขึ้นก่อน โอเค
ออกเลยก็ได้นะเผื่อต่อเจอ
ในเสมอเสมอ
แล้วลูกอยู่ไหน
อืม
อยู่อยู่ตรงนู้นอ่ะอยู่ตรงใกล้ๆบ้านเองอ่ะ
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีกระเพียงนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน